บักเขือปลูกเอง
แม่นสวนที่สวน ที่กับแม่นบักทั่ว บักแข่ง บักแข่งอยู่หน้าบ้านนั่นเอาไปอัน ตัดไปยายพี่น้องเทละคู่นี่นะต้นนั้น นี่ก็สิพ่อตัดอีกแล้ว
ขาวของแม่เลียบ
เนี่ยพี่น้องกินบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง
นี่นะ หมกปลาปิ้งตับไต ปลาแดกบอง แซ่บนี่บักแข้งพร้อม นี่มะเขือปลูกเองทุกคน เลิศมากครับ แม่เลียบเพิ่งก็ได้เห็นลูกซ้ายมานี่ล่ะลูกซ้ายอยู่ดีสำบาย บ่เจ็บบ่ป่วยเนาะแม่
แม่นค่ะ
เงิน หวงกับพาไปกินข้าว
โอ้ยแซ่บครับ แข่งเฮียนแข่งปลูกเอง
บักแข้งยุต้นนั่นเหรอ
นั่นต้นอยู่หน้าบ้านนี่แม่ข้างรถซิตี้นะ
อ๋อเหรอ
มีบักแข้งเด้ เนี่ยสิพ่อเก็บพี่น้องมาเอาเด้อนี่เดี๋ยวสิเก็บให้เทละคู่
เต็มไหมหรอ
แม่น
กินข้าวไปปลาไหล
ว่าเป็นหยังหลายคือว่ามันเฮ็ดอย่างเฮ็ดเวียก เอาแต่อันนี้เอาไว้แต่เพิ่ม อยู่ทุกผักทุกรถ
เบิ่งแน่
บ่ได้เอาไปขาย
เบิ่งแล้วปลูกเองอ่ะ
เนี่ยเขาก่อนปลาไหลอ่ะ
หลายค่ะ ฮะ
เบิ่งแล้วปลูกเอง
เนี่ย
เบิ่งแน่เนี่ยฝีมือปลูกเองเด้อจ้า
พูดไง ที่สามแม่เรียกเอาอัน บักอันบวบมาให้ปืด
เบิ่งแน่พี่น้อง
อันพอดีไปเบิ่งอยู่ในหันปี๊ดย่อยมันงาม
ปลูกเอง
เลยว่าสิเรียกออกอันนั้นน่ะ
อันนี้แห่งที่สุดขนาดแม่เรียบว่าแม่เรียบนี่ที่สุด
ต้มไส้ปลาคอ ต้มไส้ปลาคอบ้านเขาเนี่ยแซ่บ
มันแซ่บ พอดีว่าเอ้าได้บอกพี่สาวไงไปว่าก็เลยว่า
อันนี้หมางงเหี่ยวด้วยนี่
มาน้อยแง่วเนี่ยนี่นะนางนวลใหญ่
มาง้อเนี่ยกินกับอันนี้แม่งอยู่
สวยมากๆเลยเนี่ย
นี่รับรองประแดกตายกวบกวบเลยเนี่ย
อ๋อ บ่กินดิบได้บ่
ได้กินดิบ
เรื่องนี้
เพราะปกติเห็นเขาอัน
อร่อย
บ่ได้ใส่อหย่างจะจ้าเลยมันคืองามแท้งามยัง
ปลูกบ้านเฮาเนี่ยแม่
เอองาม
เออก็เลยว่า
นางมานี่ก็เลยบอกว่าโอเคมันนี่ติดป้อนติดงานอันนี้ติดป้อนก็เลยว่านัดคุณหมอแล้วว่าวันศุกร์
มานั่งข้างนี้บอก
นางบัถ่านางให้พี่เริ่มพัก
นั่งข้างนี้ไหม
เราบ่ขมพร้อม
นางนี่บอกแล้ว
บอกแล้วว่าโอเคไป
ไปศุกร์หน้า
โอเคเดี๋ยวฉันไปสิว่าโอเคเราไปสิว่า เห็นปะไม่ได้ถามอย่างมากนะ โอเคกินข้าวให้แซ่บแม่หลานเด้อ แซ่บแซ่บ
โอ้ยสุดยอดละเจ๊
บ่ทันได้อันเฮ็
ที่สุด
ดอันงุ้มหมองอันนั่นล่ะงุ้มหมองชื่อแหลกหมอง
เออ
แชมพูหัวผักแค่นี้เนี่ยเอ้า ก็เลยว่า
อันนี้หมาก
อันนี้แม่ป้าก็ปลูกเป็นหมากมะระหน่วยใหญ่แต่ว่า
เออมาละ
มะระ
เขาปลูกแล้วมันบ่หน่วยใหญ่ แม่
มีมะระมีบวบมีอู้
เสีย นี่
ที่สุด
ยัง
สัมพอผู้เฒ่าอยู่บ้านได้เนาะ
เอามาให้
ไม่
มาได้พักสลัด
ปลูกเอง
แกงก็สวย
โอ้
เดี๋ยวเข้าไปนี่
ย ความสุขทางใจโอ้ที่สุด
ที่สุด
นี่แหละ
ขอบคุณค่ะ จะกินมาละ
แรงบันดาลใจของวัยเกษียณนะพี่น้อง
นี่ล่ะเถ่าม้าก็ต้องอยู่จังซี่เด้พี่น้อง
แม่
ว่าแม่นเถ่าม้าไปหาอั่น ใส่กางเกงในอาจจีบเลี้ยวเด้ เถ่ามา
มื้อนู้นแล้วก็มัก
เถ่าม้าก็ปลูกผักปลูกอย่างเพราะมันโอ้โห ตอนมันนี้ช่วงหนึ่งเนาะมีคุณย้ายคุณอย่างใส่กางเกงในอาจจีบเลี้ยว ดิวบอกว่าอุ้ยอย่าใส่เห็นแม่กูเป็นสั่นเด้อ กูอายว่ะ
ไม่อันนี้ดู
เออเด็กหน่อยใส่มันเพราะว่าไงผู้เฒ่าใส่มันบ่ได้
นะ ถนัด มันถนัดคนละแนว
อันนี้ต้องการอะไรมีทุกอย่าง
นะคุณยายคุณยายถนัดแนวนั้นเนาะลาก็เข้าใจอยู่
ไม่ต้องไปกลัวอะไร
แม่เรียบยังไงมองโลกในแง่ดีเลย
ไม่มีสารพิษทุกอย่าง
อืม เออ
ต้องดูแลกับของเพราะว่า
ย้ายก็สิว่าเออย้ายอ่ะย้ายกับบ่มีเงินหรอล่ะ
โอ้ยที่สุดค่ะแก
ไม่อยากจะอยู่ถึง100 ปี
สาธุเนี่ยสาธุ
ตอนนี้ว่าอยาก
ที่สุด
มะเขือแม่
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจของ
สุดยอดจริง
วัยเกษียณ
ใช่ นี่ใบเกษียณเนี่ย ต้มใส่ป่าเด้อเลือดด้วยแม่ต้มอ้อจอก
ต้มบ่จอ
ออมปักขอใหญ่
ไปแล้วนะ
คร
ขอับคุณมากค่ะ
บ
เดี๋ยวเจอกันที่งานบุญคุณลาน
ใช่ไหม
อันล่ะเดี๋ยวมือกลับจังอัน เอามันนี่
อย่างนี้ปะ หัดที่สาวไงมันไปแล้วโอเค
เนี่ย สร้างให้จริงๆเหรอบ้านเนี่ย
จริงค่ะจริงเลย
<laughs> เพราะว่าป้าไข่อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะทุกคน
แม่น
ให้อยู่ผู้เดียวแต่ว่าพี่ดิวกับติดกล้องติดอย่างไหวเบิงผ่านโทรศัพท์เพราะว่าห่วงความปลอดภัยของป้า
อยู่ผู้เดียว แม่น
ได้อยู่จริงๆได้นอนได้เซ้าจริงๆเด้พี่น้อง
อีหลี
อันเนี้ยฟังจากปากป้าไข่เลย ได้อยู่ความสุขเพิ่มขึ้น
แม่น
ถึงเงินว่าหลายแต่อย่างน้อยๆมันก็ happy นะป้าไข่เนาะ
แม่น ความสุขมันอยู่บ่ได้อยู่กับว่าเงินหน่อยเงินหลายดอกลูกจิตใจเฮาดี
เออ
อยู่ได้มีความสุขกินแซ่บนอนหลับก็พอแล้ว
แม่น เดี๋ยวก็คิดจังซั่นน่ะ
เงินทองนั่นหามื้อใดก็ได้
เออ
แม่น
กินอิ่มนอนหลับ
กินอิ่มนอนหลับสุขภาพแข็งแรง มื้อนี้สิไปเที่ยวเด้อมื้อนี้
เออ โอ๊ยปลาไข่เซียนในการดังไฟแห้งเลยนี่
แม่
อันนี้คลิปสดเลยนะแฟนคลับนี่ไม่มีการตัดต่อเลยนะ
เนี่ยคนดัง
<laughs> อันนี้แหละคนดัง
คนดัง
คนดังนะเนี่ย
จ้ะ
ได้ผิงไฟเฮี้ยนมาอีหลีเนาะ
แม่น
ช่วงนี้พี่ดิวก็จะกลับบ้านบ่อยๆเพราะว่าเขารู้สึกแบบว่าแบบสิกลับมาเดือนละ
เดือนละ
5 วัน 7 วัน
5 วัน 7 วันก็ได้
ใช่ก็จะตั้งใจเก็บเงินเพื่อหาค่ารถค่าเครื่องเพื่อบินมาหาป้ากับแม่ทุกเดือน
ใช่
12 เดือนก็
2 เดือนก็12 ครั้ง
นั่นแหละ12 ครั้ง มานี่แหละคนดังพี่น้อง
คนดัง
มีใครเห็นคนดังไหม
ส่วน
ทุกคนนี้คือคนดัง คนดังไฟ
คนดังไฟ
นี่ ปื้แต่ตอนนั้น ดังไฟตอนนั้นดิวถ่ายคลิปก็เสื้อแดงนะ ป้าไข่นี่ถูกโฉลกกับเสื้อแดง ดิวถ่ายคลิปตรงเนี้ยเสื้อแดงแล้วทีเนี้ย ก็แบบว่าเขากับว่าคิดว่าแบบ โอ๊ยป้าเขาสิแบบ หลายคนอ่ะบอกว่าดิวอ่ะเอาป้าไข่มาจากไหนแล้วไม่แบบว่า เหมือนแบบเอาคนอื่นอ่ะมาเห็นคอนเทนต์ซึ่งป้าไข่อ่ะเป็นป้าพี่ดิวจริงๆเป็นจริงๆคือเกิดมาแล้วเห็นป้า แบบพาไปโรงเรียน ดิวรู้สึกว่าตอนดิวอยู่อนุบาลดิวร้องไห้กลับบ้านอ่ะ
แม่นให้กลับบ้าน
เออ
เอาคุ้มเขาหมู่อยู่โอ้ยเป็นอาทิตย์ว่ะ
เออ
จังเข้าได้
<laughs>
จังว่าได้กินข้าวนำครูเนาะ ครูไปส่ง
นี่แหละครัวนอกบ้านป้าไข่ทุกคนอันนี้ครัวนอกบ้านเพราะว่าเพื่อสีเห็ดแล้วกินหน้าบ้าน
ครัวนอกบ้าน
กินเสร็จแล้วก็เอาไปงุ้มไว้
แม่น
แต่มุมนี้ก็กลายเป็นมุมแห่งความสุขที่บ้านดิวเลยนะมุมแบบมุมหน้าบ้านป้าไข่มันเป็น ศูนย์รวมสิ่งดีๆแล้วก็มีลมมีต้นไม้ใบหญ้าแฮปปี้เลย สงกรานต์ปีนี้กับมวลคือเก่าพี่น้อง ใช่ แต่ว่าผู้ใดสิคิดเนาะว่าแบบ ถ้าอยู่กับเมื่อยมาคักเดปะไข่ปะไข่กับหูเนาะ หลากกับเมื่อยเหตุงานหลากกับเมื่อยคักมาคักเดแต่แบบ มันเป็นความเหนื่อยที่เรารู้สึกว่า อย่างหน่อยๆเขาก็ได้เสียสละสิ่งหนึ่งเพื่อสิ่งหนึ่ง กับว่าได้อย่างเลยพี่น้องซุมื้อนี้ก็แฮปปี้แล้ว ได้เห็นป้าแฮปปี้ ได้อยู่ฮอด98ปีกับคุ้มจัก100ปี อวยพรให้ป้าไข่ได้อยู่สัก100ปีนะทุกคน100ปีคุ้มแล้วเนาะป้าไข่เนาะ อายุเพิ่มอีก40ปีตอนนี้60 62 <laughs> อีก40ปีได้ดูคอนเทนต์ยาวๆแฟนคลับ <laughs> ได้ดูคอนเทนต์ป้าไข่ยาวๆเลย อายุยืนยาวใครชอบคลิปป้าไข่ก็กดไลค์กดแชร์นะครับนี่ป้าไข่ดังไฟเก่งจริงอ่ะคนดัง คนดัง นี่แหละครับ
นี่แหละคนดัง
ฝากแฟนคลับด้วยเปิดบ้านป้าไข่ให้ดูแล้วนะเต็มๆนะครับ เปิดบ้านป้าไข่ให้ดูแล้วนี่บรรยากาศหน้าบ้าน สวยงาม อ่ะ หลานกอดเนี่ยแฮปปี้
จ้า
แฮปปี้คุณลำคนบอกคอนเทนต์สั่งภาพนี่แหละทั้งสั่งภาพทั้งสั่ง
พี่ โอ้ยของแท้เด้อค่ะ
พี่ดิวทั้งสร้างภาพทั้งสร้างบ้านสร้างทุกอย่าง นี่แหละเขาเอิ้นว่าสร้างภาพของแท้ สร้างให้เบิ้งเลยครับ
แม่นสั่งให้เบิ่งเล
โอ้ย happy สั่งให้เบิ้งเลยนี่แหละครับ คอนเทนต์สั่งภาพ
ลมพัดเย็นช่วยๆหรอเว้
นี่
ย
แต่พี่ดิวชอบมุมนี้ทุกคนนี่ นี่แหละคอนเทนต์สั่งภาพ
ไปนี่มันมาล่ะ
ใครติดตาม
ลงจากนี้ก็ไปนี่
แม่อันใครติดตามดิวตั้งแต่ดิวสร้างภาพมาจนถึงทุกวันนี้ดิวทั้งสร้างภาพสร้างบ้านสร้าง <laughs> ดิวนี้นักสร้างจริง สร้างทุกอย่าง happy เลยครับ มุมนี้มันอากาศดีจริงๆนะแฟนคลับอากาศดีมาก ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ดิวด้วยนะครับแล้วดิวก็ขอบคุณลูกค้าขอบคุณทุกคนที่ support นะครับแบบขอบคุณมากๆเลยครับถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีดิวแล้วถ้าไม่มีความขยันของดิวก็คงไม่มีวันนี้ขอบคุณตัวเองด้วยที่ขยันที่อดทนที่ตั้งใจ ทำงานมา ได้เอาเงินเอาอะไรมาสร้างบ้านให้ป้า ครบเรียบร้อย เจอกันนะครับทุกคนฝากด้วยใครชอบคลิปแบบนี้พี่น้องขอบคุณหลายๆ happy คุณบ๊ายบาย